นี่คือรัฐสภาที่อลังการที่สุดในโลก มีของไทยด้วยนะจะบอก ไปดูกัน พระราชวังเวสต์มินสเตอร์ รัฐสภาจากประเทศอังกฤษ นี่คือรัฐสภาที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในโลก รัฐสภาแห่งนี้มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างมาก เพราะใช้เป็นที่ประชุมสภามาตั้งแต่ 700 ปีก่อน โดยถูกสร้างขึ้นในยุคกลาง และเคยถูกไฟไหม้ครั้งใหญ่อยู่2ครั้ง ทำให้ต้องสร้างขึ้นใหม่ในปี 1840 ถึง 1870 โดยตัวอาคารถูกออกแบบในสไตล์นีโอโกธิกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในเวลาต่อมา โดยที่นั่งในห้องประชุมส่วนของวุฒิสภาจะมีสีแดง ส่วนสภาผู้แทนราษฎรจะมีสีเขียว และจะจัดให้สสฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลนั่งประจันหน้าเข้าหากัน เพื่อพร้อมสำหรับการโต้เถียงกันได้ตลอดเวลานั่นเอง มหาศาลาประชาชน รัฐสภาจากประเทศจีน รัฐสภาอันยิ่งใหญ่ที่ตั้งอยู่ในจัตุรัสเทียนอันเหมินในกรุงปักกิ่ง อาคารขนาดมหึมาเนี้ยใช้เวลาในการก่อสร้างเพียง 10 เดือน เพื่อให้ทันกับการเฉลิมฉลองการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนครบ 10 ปี เมื่อปี 1959 และยังคงยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งจนถึงปัจจุบัน ด้วยความที่จีนเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก ย่อมทำให้รัฐสภาต้องมีขนาดความจุที่มากที่สุดตามไปด้วย โดยที่นี่มีที่นั่งสำหรับการประชุมตัวแทนสมาชิกพรรคพร้อมกันได้ถึง 10,000 ที่นั่ง มีห้องจัดเลี้ยงที่รองรับผู้เข้าร่วมงานได้ถึง 5,000 คนทำให้สามารถจัดการประชุมสมาชิกจากทั่วประเทศ และงานพิธีการต่างๆ ได้อย่างสบายเลย ไรช์ทากรัฐสภาจากเยอรมนี รัฐสภาในกรุงเบอร์ลินที่ถูกสร้างขึ้นภายใต้อุดมการณ์อุทิศแด่ชาวเยอรมัน ที่นี่ผ่านเหตุการณ์ทางการเมืองของประเทศมากว่า 120 ปี เสียหายอย่างหนักในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และได้รับการบูรณะซ่อมแซมหลังการทุบทำลายกำแพงเบอร์ลิน ก่อนจะกลับมาใช้เป็นที่ประชุมรัฐสภายุคใหม่ในปี 1999 ที่ผ่านมา พร้อมทั้งสัญลักษณ์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามา คือโดมกระจกใสด้านบน ที่ประชาชนทุกคนสามารถมองลงไปสังเกตการประชุมสภาด้านล่างได้ เปรียบเสมือนการเมืองที่โปร่งใสและตรวจสอบได้นั่นเอง พระราชวังแห่งรัฐสภา รัฐสภาจากโรมาเนีย นี่คือรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ตั้งอยู่ที่กรุงบูคาเรสต์ เมืองหลวงของประเทศ ที่นี่เคยเป็นรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาตั้งแต่ปี 1997 มีพื้นที่ 365,000 ตารางเมตร หรือเท่ากับ 50 สนามฟุตบอล มีชั้นใต้ดินถึง 8 ชั้น สามารถป้องกันแรงระเบิดนิวเคลียร์ได้ โดยใช้วัสดุในการก่อสร้างที่คิดน้ำหนักรวมกว่า 4,000 ล้านกิโลกรัมทีเดียว ซึ่งไม่เพียงใช้เป็นที่ประชุมและที่ทำงานของสสเท่านั้น แต่ยังมีพิพิธภัณฑ์ ตลอดจนศูนย์ประชุมนานาชาติอีกด้วย สัปปายะสภาสถาน รัฐสภาจากประเทศไทย รัฐสภาแห่งใหม่บนถนนเกียร์กายแห่งนี้ขึ้นครองตำแหน่งรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยเพิ่งล้มแชมป์เก่าจากโรมาเนียไปในปี 2564 ที่ผ่านมานี่เอง โดยมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 424,000 ตารางเมตร สร้างขึ้นตามแนวคิดในพระพุทธศาสนา โดยสัปปายะคือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เอื้อต่อการปฏิบัติธรรม ทั้งในด้านสถานที่ การเดินทาง การพูดคุยสนทนา รวมถึงอิริยาบถที่นี่นับเป็นรัฐสภาแห่งที่ 3 ของประเทศ ต่อจากพระที่นั่งอนันตสมาคม และรัฐสภาแห่งที่ 2 ข้างสวนสัตว์ดุสิตที่เริ่มคับแคบลง เนื่องจากจำนวนสส สว ผู้ติดตาม และข้าราชการที่มากยิ่งขึ้น โดยสัปปายะสภาสถานใช้งบประมาณก่อสร้างไปกว่า 20,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ